สวัสดีครับ แอดพระเครื่องนะครับ มาดูเหรียญเสมาเสือคาบดาบ2นะครับ พยัคฆ์สถานปฐพี2นะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพ.ศ. 2564 นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ กล่องด้านหน้าก็จะเป็นกล่องพลาสติกสีเขียวนะครับผม ดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ เหรียญ พยัคฆ์สถานปฐพี2นะครับ ผู้จัดสร้างโดยทีมงานพงพร้าวนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับผม เหรียญนี้รายการที่ 49 นะครับ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ จำนวน การสร้างรายการนี้ที่ 500 เหรียญนะครับผม เดี๋ยวดูรายละเอียด ของเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ พิมพ์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากทองทิพย์ รายละเอียดของเหรียญก็ จะมีอักขระยันต์นะครับ อยู่ซุ้มด้านบนนะครับผม มะอะอุนะครับ ส่วนห่วงหูเหรียญกลมนะครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับผม ขอบเหรียญด้านข้าง จะเป็นลวดลายกนก ที่มีความสวยงามนะครับ ของการแกะ รายละเอียดชัดเจนคมชัดนะครับ ขอบด้านในนะครับ จะเป็นเม็ดไข่ปลา เม็ดกลมๆนะครับ สวยงามเรียงตัวนะครับ ด้านล่างสุด จะเป็นหัวพยัคฆ์ คาบดาบนะครับ ปลายมีดดาบ จะชี้มาทางซ้ายมือนะครับผม ความคมชัดของ หัวพยัคฆ์นะครับ ติดคมชัดนะครับ ลวดลายขอบกระหนกด้านข้างสวยงามนะครับ มาดูใบหน้าหลวงพ่อกันนะครับ ดวงตาลึก ติดชัดนะครับ เห็นเม็ดตาชัดเจนนะครับ ซ้ายขวาเม็ดตากลมลึกนะครับ จะเห็นเส้นผมติดชัดนะครับ นี่เป็นงานหน้ากากทองทิพย์นะครับผม ซึ่งจะ มีตัวเหรียญแล้วก็ มาประกบชิ้นงานนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับชัดเจนนะครับด้านหน้า สวยงามนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นพยัคฆ์นะครับหรือเสือนะครับ อยู่ในท่ากระโจนนะครับ ด้านบนจะปั๊มเป็นภาษาไทยนะครับ อำนาจ โชคลาภ บารมีนะครับผม เป็นตัวหนังสือภาษาไทยโค้งอยู่ด้านบนนะครับ ถัดลงมาจะเป็นอักขระยันต์นะครับผม เป็นคาถานะครับ ลวดลาย เสือนะครับ จะเห็นเส้นลายนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บเท้า เขี้ยวนะครับติดคมชัด เขี้ยวพยัคฆ์เห็นหนวดเห็นเขี้ยวติดชัดเจนนะครับ เป็นพยัคฆ์หนุ่มนะครับ หน้าเกรงขาม กำยำนะครับผม ความสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอักขระยันต์โค้งนะครับ โค้งลงตัวสวยงามนะครับ ตัวหนังสือภาษาไทยด้านล่างจะปั๊มเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2564 นะครับ ขอบเหรียญด้านข้างจะเป็นขอบยกนะครับ ขอบยกจากพื้นเหรียญนะครับ เป็นขอบยก2ชั้นนะครับ พื้นหูเหรียญด้านหลัง จะเรียบนะครับ ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับผม ด้านข้างขอบ จะเห็นครีบปิ้นตั้งนะครับ คมๆนะครับผม พื้นเหรียญเราจะเห็นเป็น เส้นๆนะครับ เป็นเส้นรัศมีนะครับ ขอบยก นะครับ ขอบยก2ชั้นนะครับผม มาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดจะเป็นโค้ด ตัวอักษรททหารนะครับ ตอกอยู่ ในวงกลม กงจักรนะครับ เป็นสัญลักษณ์ กงจักรนะครับ ที่เป็นวงกลมนะครับ ตัวอักษรภาษาไทยททหารนะครับ ต่อโค้ดของเนื้อนะครับ เนื้อทองแดง ส่วนอีกโค้ดนะครับ เป็นโค้ดหมายเลข number เหรียญนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ ด้านบนนะครับ เหรียญนี้หมายเลข number 437 นะครับผม เหรียญรายการนี้นะครับ จะเห็นการต่อโค้ดอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรก เป็นโค้ด ทางด้านซ้ายมือด้านบน เป็นโค้ดทอทหารอยู่ในวงกลมกงจักรนะครับ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นโค้ดหมายเลข number เหรียญนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ ขอบตัดด้านข้าง ก็จะ พอสังเกตได้นะครับ รายละเอียดของการตัด ถือว่าตัดได้เรียบร้อยนะครับ ความคมของใบมีด ภาพรวมของเหรียญนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผม ก็เป็นอีก หนึ่งรุ่นนะครับ หนึ่งเหรียญมาให้ดูกันนะครับ เสือคาบดาบ2พยัคฆ์สถานปฐพี2นะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโล รายการที่ 49 นะครับ แอดพระเครื่องก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม